ถ้าเราทำตามความ ไม่เข้าใจแล้วมันก็จะได้มาแต่ การสั่งสม ความภูมิใจบ้าง ความเสียใจบ้าง ถ้าทำได้ก็ภูมิใจ ถ้าทำไม่ได้ก็เสียใจ โดยที่เราไม่รู้เลยว่าความปล่อยวางจริงๆอยู่ตรงไหน หาความปล่อยวางไม่เจอเลย แล้วเราก็หลงลืม ว่าเป้าประสงค์จริงๆของการ ฝึกฝน มันทำเพื่ออะไร ก็ไปได้ความเคร่งความไม่เคร่ง แค่นั้นเอง นั่งได้นานๆก็ สำคัญตัวขึ้นมาได้ว่าฉันทำได้ คนอื่นทำไม่ได้ ก็เลยหาธรรมะแท้ๆไม่เจอเลย ความปล่อยวางจริงๆก็ไม่เกิด แต่ถ้าปฏิบัติถูกทางแล้วมันจะ หาความพอดีเจอ เราจะไม่ วิ่งตามโลก มีคนเขามาท้วงเรา ทำไมนั่งแบบนี้ ทำไมไม่นั่งแบบนั้น มันบาป คนไม่เข้าใจ บาปไว้ไว ทำอะไรก็บาปไปหมดเลย เพราะว่าไม่เข้าใจ บางคนถึงขนาดไม่กล้ามาวัดเลย บอกปวดขา กลัวบาป มาวัดแล้วปวดขา นั่ง สมาธิไม่ได้ นั่งพับเพียบไม่ได้ กลัวบาป มันมาจากความเข้าใจผิดทั้งนั้นเลย นี่เห็นไหม เห็นความสำคัญของความเข้าใจไหม ความที่เราเข้าใจผิดทำให้ ปิดกั้นทางมรรคผลนิพพาน ปิดกั้นทางบุญ การนั่งพับเพียบเลยกลายเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคเลย คือทำตนให้ลำบากเปล่า แทนที่จะเกิดประโยชน์ กลายเป็นเกิดโทษ สุดท้ายคนนั้น ก็เลยไม่มีบุญเลย หาบุญไม่ได้เลย ตลอดทั้งชีวิต ไม่ใช่เป็นเพราะนั่งพับเพียบไม่ได้ แต่เป็นเพราะเข้าใจผิดว่าบุญเกิดขึ้นจากการนั่งพับเพียบ โทษที่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นจากทำผิด แต่เกิดขึ้นจากการรู้ผิด โทษของความรู้ผิดนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ มันทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ไม่จบไม่สิ้นเลย ความเคร่งความไม่เคร่งนี่ก็ ไม่ใช่ตัวการันตีว่าเราเป็นคนดีหรือคนไม่ดี พวกเคร่งไม่เคร่งในภายใต้ความไม่รู้เนี่ย มันเป็นโทษอย่างยิ่งเลย เดี๋ยวนี้นักปฏิบัติธรรมเรา ปฏิบัติเคร่งแต่ไม่รู้ เยอะแยะมากมายเลย ทำภายใต้ความไม่รู้ <coughs> ไม่รู้อะไร ไม่รู้อะไร ตรงนี้สำคัญนะ ไม่รู้อะไร ไม่รู้ว่าทำทำไม พอถามว่าทำทำไม ก็บอกทำเอาบุญ ทำเอาบุญบ้างละ ทำหาความสงบบ้างละ บอกทำเอาบุญ ทำหาความสงบ <coughs> แต่ในนั้นมันเป็นคำตอบที่ตอบภายใต้ความไม่รู้ ประมาณว่าได้ยินตามๆกันมาว่าเขาทำเพื่อความสงบก็เลยตอบตามนั้นเฉยๆ <coughs> พอจะให้อธิบายความว่า สงบยังไง สงบเพราะอะไร ทำแบบนี้มันจะสงบยังไง ก็ไม่สามารถอธิบายได้ สรุปก็เลยไปสรุปว่ามันเป็นปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตัว <coughs> ถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าใช้ไม่ได้ แสดงว่าเรายังเป็นคนไม่รู้ เรายังทำภายใต้ความไม่รู้ ซึ่งมันไม่ใช่วิชาของพระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธะ ถ้าเป็นวิชาของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธะต้องรู้ ถึงธรรม ต้องรู้ถึงธรรม <coughs> ทำทำไม ขนาดข้อวัดต่างๆเราก็รู้ต้องรู้ถึงธรรม ทำไมเราต้องมาอยู่กันแบบนี้ ทำไมเราต้องมาอยู่กันแบบนี้ ทำไมเราต้องปลงผม ทำไมเราต้องปลงหนวด หนวดกับผมนี่เป็นที่รักของมนุษย์เลยนะ โดยเฉพาะวัยรุ่นนะ ทรงผมนี่โอ้โห สุดยอดเลย ให้เลือกเอาระหว่างมึงกับกูเนี่ย <coughs> ระหว่างทรงผมกับกูเนี่ย มึงจะเอาอะไร มันเอาทรงผมเฉยเลยนะ เด็กวัยรุ่น <coughs> ขนาดพ่อมันเป็นคนพูด <coughs> ไม่ใช่ธรรมดานะ นั่นแหละ ตัววัฏฏะสงสาร วัฏฏะสงสารไม่ใช่อยู่ที่ทรงผม แต่อยู่ที่ความ พอใจ ความใคร่ หรือว่าราคะ ความพอใจไม่พอใจ ในสิ่งนั้นๆ เราก็เลยปลงมันเสีย ทิ้งมันซะ สิ่งอันเป็นที่รักเนี่ย จะได้ไม่ต้องยุ่งยาก เพราะว่าความยุ่งยากทั้งหลายก็เกิดขึ้นมาจากความติดข้องนี่แหละ ความติดข้องในใจ ความไม่สงบก็ขึ้นมาก็เกิดขึ้นจากความติดข้อง เราก็เลยปลงสัมภาระวิบาก ทั้งหลายเสีย ออกจากบ้านจากเรือนเป็นผู้ไม่มีบ้านไม่มีเรือน เข้าหาหนทาง <coughs> เป็นผู้มีสัมภาระน้อย มองไปทางในบ้านที่หมู่บ้านที่บ้าน มีแต่สัมภาระทั้งนั้นเลย มีสิ่งรักก็มีสิ่งห่วง มีสิ่งห่วงก็เป็นทุกข์ เราก็เลยเปลื้องสัมภาระมาอยู่ในความสันโดษ <coughs> อยู่ในความสันโดษ มักน้อย เป็นผู้ออกจากกาม ข้อวัดทั้งหลายก็เป็นไปเพื่อการออกจากกาม แม้กระทั่งการสวดปฏิสังขายโย นิโสปิณฑปาตังปฏิสังขายโยนิโสจีวลังปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนัง ปฏิสังขายโยคิลานเภสัช ก็คือทำความเข้าใจนั่นเอง เราสวดเพื่อทำความเข้าใจว่า <coughs> จีวรก็เป็นแค่เครื่องนุ่งห่ม ถ้าเราไม่นุ่งห่มมันก็ อวัยวะที่มันทำให้น่าละอายมันก็ปรากฏ ถ้าเราไม่นุ่งห่มมันก็ร้อนมันก็หนาว <coughs> แต่เราจะใช้เครื่องนุ่งห่มเป็น ไม่เกิดราคะ กลายเป็นใช้เป็นยา อาหารบิณฑบาตเหมือนกัน ถ้าเราไม่ดื่มน้ำเราก็ต้องตาย เพราะธาตุสี่มัน ธาตุสี่มันต้องหล่อเลี้ยงกัน ธาตุสี่ในกาย รูปขันธ์เกิดขึ้นจากการ ประชุมกันเข้าของธาตุสี่ คำนิยามของรูปขันธ์ที่พระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธะท่านนิยามไว้คือสิ่งไล่ๆที่ดำเนินไปสู่ความแตกดับด้วยอำนาจแห่งความร้อนความเย็นและความหิวกระหาย สิ่งนั้นได้ขึ้นชื่อว่ารูป จริงไหม สิ่งใดเป็นรูปสิ่งนั้นแตกสลายด้วยอำนาจแห่งความร้อนความเย็นและความหิวกระหาย พอเราเราทราบอย่างนี้แล้ว เราจะรู้ว่าเราฉันทำไม หิวมากๆก็แตกสลาย ร้อนมากๆก็แตกสลาย หนาวมากๆก็แตกสลาย เราจะหยิบผ้าห่มสักผืนหนึ่งมาห่ม เราจะรู้เลยว่า บำบัด บำบัดโรค บำบัดโรคทางกาย คือความหนาว เราจะเปิดพัดลมสักครั้งนึงเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่า บำบัดโรคคือความร้อนเนี่ย ทำให้มันเกิดความพอดี เราระลึกได้อย่างเนี้ยอาสวะจะไม่อยู่กับเราคือกิเลส ความติดข้อง ความติดข้องทั้งหลายมันจะไม่อยู่กับเราบริโภคภัตตาหารก็เหมือนกันความติดข้องจะไม่อยู่กับเรา ความเมามัน เราจะบริโภคอาหารเป็นยาถ้าเรารู้สึกว่าเราฉันแล้วไม่อร่อยเนี่ย มาถูกทางแล้ว มาถูกทางแต่ถ้าเราฉันแล้วอร่อยก็กำหนดรู้ กำหนดรู้เป็นปัจเจเวกขณะฉันเพื่อบำบัด ความหิวฉันเพื่อให้อยู่ได้ ความเพลินนั้นมันก็จะถูกทิ้งไปโดยทันที เนี่ยวิธีการละความเพลิน เราปฏิบัติทุกอย่างเพื่อละความเพลินเพราะความเพลินคือก้อนกาม ความเพลินนั่นคือก้อนแห่งกาม เราติดกาม หมู่สัตว์ทั้งหลายทะเลาะกันก็เพราะกาม มันจะ แปลงตัวของมันให้เป็นกิริยาอยู่สองสองอาการ จากรูปกระทบตาเสียงกระทบหูพวกเนี้ย วัดอาศัยวัตถุที่มากระทบ จริงๆวัตถุมันก็เป็นของมันอยู่นั่นแหละเราจะเกิดมาไม่เกิดมาก็ช่าง มันก็เป็นของมันอยู่เหมือนเดิมอะ เพชรพลอยก็เป็นอยู่เหมือนเดิมทองคำก็เป็นอยู่เหมือนเดิม เพชรพลอยก็เป็นของมันอยู่เหมือนเดิม ลงเอาน้ำให้มันหน่อย เอาน้ำให้มันหน่อย เราจะเกิดมาไม่เกิดมาก็ตาม แต่พอเราเกิดมาแล้วมันมาเจอมัน พอมันเจอมันมันก็ไม่แค่เจอเฉยๆมันก็เกิดความพอใจไม่พอใจขึ้นมา นั่นแหละจากรูปก็เลยกลายเป็นนาม คือความพอใจไม่พอใจปรากฏ เป็นส่วนของเจตสิก คือสิ่งปรุงแต่งจิตจิตคือเห็นเฉยๆ จิตคือได้ยินเฉยๆจิตคือรู้จักเฉยๆแต่ส่วนที่มันปรุงแต่งขึ้นมาไม่ใช่จิต เป็นส่วนของ ความพอใจไม่พอใจเป็นส่วนของความอยากไม่อยากเป็นส่วนของความยึดมั่น คือเวทนาตัณหาอุปาทาน แล้วก็เห็นมัน เป็นส่วนของนามขันธ์ กิริยาของมันก็จะสะท้อนออกมา สองอย่าง ที่ทำให้หมู่สัตว์ทะเลาะกัน คืออะไร สองอย่างความตนี ความตนีเกิดขึ้นก่อนเลยขนาดยังไม่ใช่ของเรา เราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวยจัง อ้าวกลายเป็นหวงเป็นของตัวเองเฉยเลยเขายังไม่รู้เลยว่าเราเป็นใคร แต่เราดันไปหวงเขาซะแล้ว เห็นผู้ชายอื่นมาคุยกับคนนั้นโอ้โหอย่างหวงเลย หวงหึงทั้งๆที่เขายังไม่ใช่ของเราเลยเขายังไม่ได้ตกปากรับคำอะไรว่าเป็นแฟนเราเลย เรากลับไปหึงไปหวงเขาซะแล้ว <coughs> นั่น โทษแห่งอุปาทานความยึดมั่นเป็นอารมณ์แล้วเป็นภโวเป็นภพไปแล้วเรียบร้อยเป็นชาติไปแล้ว ความตนีความตนีคือก้อนกาม ความตนีหวงกั้นคือก้อนกามเป็นกามตัวแท้ ในขณะนั้นเนี่ยเราตกอยู่ในกามมันเป็นโทษ พอมีความตนีหวงกั้นเกิดขึ้นก็เกิดอะไร เกิดความริษยา กิริยาแห่งริษยา มันจะทำให้เราไม่พอใจ ด้วยอาการต่างๆผู้หญิงคนนั้นไปคุยกับผู้ชายคนโน้น ดีจังเลย ริษยา ไม่พอใจ พอมีความริษยาก็เลยกลายเป็น พยาปาทูความพยาบาท กิริยามันจากสองตัวก็กลายเป็นสารพัดแห่งอารมณ์ร้าย ถ้าเกิดเป็นพยาปาทะเป็นอารมณ์แหละเป็นภโวแล้วก็เป็นอารมณ์แหละเกิดแล้วเรียบร้อย นี่ภพชาติอยู่ในความรู้สึกนึกคิดนี่เอง ซึ่งมันอาศัยตัววิญญาณขันธ์เนี่ยเข้าไปกระทบปลิวตกลงไป แล้วมีตัณหาตัณหาเป็นยางที่อาศัยอยู่ในวิญญาณ ตัณหามันผูกไว้ อาศัยความไม่รู้ เราไม่รู้นะว่ามีสิ่งมากระทบแล้วเรา มีความอยาก แล้วมันจะทำให้เกิดความยึดมั่น พอยึดมั่นแล้วมันจะกลายเป็นอารมณ์ เราไม่รู้ พอเราไปเผลอยึดมั่นกับมันแล้วเป็นอารมณ์แล้วเรียบร้อยเป็นภพแล้วเรียบร้อย ท่านเรียกว่า มีอวิชชาความไม่รู้เป็น เครื่องกั้น มีตัณหา ความอยากเป็นเครื่องผูก จึงทำให้ อารมณ์งอกงาม อารมณ์จัดเต็มเลยมาทุกฟิว อารมณ์จัดเต็มไปทุกๆอารมณ์ที่มัน เพลินหลงทั้งหลาย ก็มาด้วยเหตุจากสองสิ่งคืออวิชชาตัณหาย่อลงมา หรือย่อลงมาเหลือตัวเดียวคือตัณหา จัดเต็ม ซึ่งตัณหามันจะไม่ปรากฏถ้าวิญญาณขันธ์ไม่ไปกระทบ ถ้าไม่มีวิญญาณขันธ์ วิญญาณขันธ์ต้องปลิวตกลงไปในนาซะก่อน นาคือความรู้สึก คือเจตนา แล้วตัณหามันก็จะทำงาน วิญญาณขันธ์ก็จะเป็นตัวไปส่องรู้ รู้แล้วก็เพลินเพลินเพลิน เพราะฉะนั้นวิชาทำลายอาสวะหรือทำลาย ความขัดข้องทั้งหลายเนี่ยความติดข้องทั้งหลายเนี่ย ก็คือเอาวิญญาณขันธ์ออกมา เอาวิญญาณขันธ์ออกมา จากห้วงภวังค์แห่งความรู้สึก เอามาไว้กับลมหายใจ เอามาไว้กับปัจจุบันขณะเดินรู้นั่งรู้หายใจรู้แล้วแต่ว่าสิ่งใดมันจะปรากฏชัดในขณะนั้นๆเป็นกายคตาสติ เนี่ยทำอย่างเนี้ยอยู่เนืองๆเรื่อยๆจนชำนาญ ตั้งเป้าไว้ที่ละความเพลิน ละความเพลินในอารมณ์เพราะความเพลินนั่นแหละคือก้อนกาม ความเพลินนั่นแหละคือตัวกาม วัตถุทั้งหลาย ไม่ใช่กาม แต่ความเข้าไป พอใจไม่พอใจนั่นแหละคือตัวกาม ความตนีก็ดี ความริษยาก็ดีเป็นกิริยาที่ติดกาม เป็นกิริยาที่ติดกาม ถ้าเราเอาวิญญาณขันธ์ออกมาเสีย กิริยานั้นก็จะดับไป เราก็จะเป็นคนพ้นจากกาม พ้นจากกามมีสองแบบ แบบหนึ่งแบบสมถะ แบบสมถะคือเอาวิญญาณขันธ์ออกมาอยู่กับลมหายใจ อีกแบบหนึ่งก็เข้าใจ เข้าใจว่าเราติดกาม เราติดกามนะเห็นรูปเห็นได้ยินเสียงเราพอใจเกิดกามขึ้นมา เมื่อเราเห็นโทษของมันว่าเมื่อเราติดแล้วมันจะเกิดความรู้สึกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย คล้องอยู่ในโลกเราหน่ายมันเบื่อหน่ายมันก็เลยสลัด สลัดความพอใจไม่พอใจในอารมณ์ได้ อันนี้เป็นส่วนของวิปัสสนา แต่สุดท้ายพอวิปัสสนาเสร็จมันไม่มีที่อยู่ของใจ เราก็ต้องเอาใจมาไว้ปัจจุบันเหมือนเดิมมาอยู่กายคตาสติ คือมาอยู่กับลมบ้างอยู่กับอิริยาบถบ้าง